สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะฮะผมจะมารีวิวลำโพงบลูทูธ BOOMSBASS L8 นะครับตัวนี้นะฮะให้กับคุณผู้ชมนะฮะตัวนี้นะครับ BOOMSBASS L8 นะฮะจะมีทั้งหมด 4 สีด้วยกันนะครับ จะมีสีดำนะครับ สีแดงนะฮะแบบนี้นะครับ แล้วก็สีน้ำเงิน สีน้ำเงินลายพรางทหารแบบนี้นะครับ BOOMSBASS L8 นะฮะจะมีลำโพงด้านในนะฮะ2ตัวนะครับตัวละกำลังขับนะฮะ5วัตต์นะฮะรวมกันก็จะเป็น 10 วัตต์นะครับ แล้วก็ด้านข้างนะเป็น Passive Detector แบบนี้นะครับ โอเคโดยดีไซน์นะครับเป็นสี่เหลี่ยมนะครับแบบนี้ซึ่งการวางเนี่ยก็จะไม่โยกนะครับโยกนะฮะแล้วด้วยขนาดนะฮะตัวลำโพงนะฮะมีความยาวนะฮะ 40.5 เซนติเมตรนะครับแล้วก็ความกว้างนะฮะความกว้างเนี่ย10.7 เซนติเมตรนะฮะกว้างกับสูงเท่ากันนะครับ ซึ่งลำโพงเนื้อที่ของลำโพงเนี่ยนั้นค่อนข้างมีเยอะนะครับทำให้คลื่นเสียงที่ปล่อยออกมาจากตัวดอกลำโพงเนี่ยนั้นกระจายที่อยู่ในนี้เนี่ยมาทำให้เสียงของ L8 นั้นเสียงดังมากนะครับ โอเค แล้วก็แบตเตอรี่นะฮะแบตเตอรี่ 1,200 มิลลิแอมป์นะครับเล่นได้ต่อเนื่องนะ 2-5 ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวก็หลังจากนี้เดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงของ BOOMSBASS L8 กันเลยครับ